เห็ดละโงกถุงละไข่จานละสองร้อย ครับนี่หนูหนูตัวใหญ่เลยครับ เกียร์แอลกอฮอล์สวัสดีครับป๋าราชพาทัวร์จะพามาเบิ่งตลาดรถไฟนะครับ ตอนนี้กำลัง ตลาดรถไฟครับตลาดตลาดรถไฟคลองตันนะครับเด้อ ไปไปตอนนี้ ตลาดของปลารถไฟคลองตัน เบิ่งครับเห็ด เห็ดละโงกถุงละร้อยหกสิบ ตัวนี้ครับเห็ดเห็ดลายอีหลีครับนี่เห็ดปวก น่าจะเป็นเห็ดปวกครับนี่เห็ดปวก เห็ดละโงกเห็ดไข่
เออเราบอกให้ไพ่มาให้ทาง
เห็ดเห็ดไข่จานละสองร้อย โอ้ขายดีครับ ของปลาพี่น้องเลย ของปลาด้วยครับเด้อ กบก็มี กบ กบหน่อไม้โอ้ ตลาดรถไฟคลองตันเด้อพี่น้องเด้อครับ มีหน่อไม้ มีหน่อไม้ไข่มดแดงดักแด้
สองร้อยเลยค่ะ
ไข่มดแดง
ตะไคร้ค่ะ
ไข่เห็ดปวก โอ้ยเด้อของปลาเด้อ
อ้าว หาตั้งแต่ยากมันนี่บอกว่าให้ทุกคน
เออ ครับมีแต่ของปลาของเห็ดเห็ดน่ะหลายพี่น้อง อืม เห็ดไข่เป็นถุงละร้อยจานละร้อยเห็ดปวกเห็ดไข่ ดักแด้ กบนะ ของปลาครับ ไข่มดแดงเห็ดกระด้าง กบเขียด หอยก็มีเด้อ มีเห็ด ของปลาผักพืชผัก กำละเศร้าบาทกำใหญ่ๆครับ ยานางก็มี นี่ นี่เห็ด อืม หน่อไม้เทิงหน่อไม้สดหน่อไม้เผา เกี๊ยแอลกอฮอล์ก็มี ไปแกง
เราไปเดินตลาดกันเร็ว
ไป ค่อยๆเบิ่งกัน ก็มีกล้วยนะครับของป่าหน่อไม้
อันนั้นดีดเลย
เอ
วนกลับ้มาแล้ว
ยไก่ครับหนูก็มี
ซื้อมาละแล้วอะไรคะซื้อหน่อยนะคะไม่ซื้อไม่ได้ขายนะจ๊ะ
หนูก็มีนกก็มี
เป็นนางจังไหนยางปากเนี่ย
นกเขาเต่า
ซื้อหน่อยนะคะซื้อหน่อยนะคะ
อุ้ย งูกับ
แล้วก็ตามมา
ครับ ไปโอ้
ตามผัว
คนก็หลาย
ฮะ
ครับ นะ ดีแท้คุยก็มี <laughs> ปิ้งปลาก็มีครับ ปิ้งปลาปิ้งอะไรนั่น นี่ครับปลา ปลามาแต่ภาคอีสานนะครับเด้อ <laughs> ปลาบู ปลาบูผัก โอ้ ค่อยๆเบิ่ง
ไม่มีพี่หน้านี้ไม่มีกระดี่จ้ะ
ปลากระแยง
กระดี่ต้องรอหน้าโน่นน้ำแห้งโน่น
กระแยง ใกล้บ้านครับใกล้บ้านครับ
ฮะ ปลาขาวสร้อยจ้า โลร้อยสี่สิบบาท
ปลาขาวสร้อยโลละร้อยสี่สิบ หัวปลาแซลมอน แพ็คละร้อย แม่ค้าก็ย่างหัวหมูใส่หมูไว้รอให้กินละ
อะไรจ้าชิ้นละยี่สิบสามสิบเลือกได้จ้า
ครับ นี่ นี่ปลากดนะครับถาดนี่อันนั้นปลาย่อนปลาย่อนปลา ปลาย่อน <laughs> ปลาเนื้ออ่อน ปลารสปลารสใหญ่บ่
นี่ปลาลาดนะครับ
ปลาลาดบ่ครับ อืม มีปลากด ตลาด ญี่ปุ่นอีอีซ่อน
เออจีปมกับจีซ่อน
อีซ่อน
อันนี้ซอง YouTube จดดิ
ครับ
อ๋ออันนี้ปลาเลือดปลาว่าไว้บ้านอีสานอีสานบ้านเฮา
อีสานบ้านเฮาเนาะครับเนาะ
ปลารส
เอาไปเอาไปเฮ็ดจังไดกินไง
เอาเนี่ยไปต้มตัว
บ่
เอาสั่งมึงด้วยครับโลสี่ร้อยบาท
โลจักบาทเพิ่นขาย
สี่ร้อย
โลสี่ร้อย
เออปลาลาดโลละสี่ร้อย
ว่า หากินยากเนาะ ร้อยสามตัวหนึ่งร้อยสามสิบบาท หากินยากเนาะส่วนจะได้กินเนาะ
หากินยากหากินยากครับ
อุ๊ยโทษ
มันไม่ค่อยมีหรอกอยู่ในกรุงเทพ
ครับ อืม
ของพี่นะพันนึงอ่ะ
เผื่อจะดูได้ไง รับ เขาเหลือง
มีคาครับมีคา มีผู้ มีหมากแค่แอลกอฮอล์ ของเก่า
มากซื้อไปสั่นน้ำเปรี้ยว
หมากผู้ นางหวาน มัดละเศร้าบาทโอ้เป็นตะแกรงหวานเป็นตะแกรงแซ่บ มะพร้าวกล้วยกล้วยก็น่าจะเป็นกล้วยบ้านเฮานะครับกล้วยชาวบ้านเพิ่นเฮ็ด มีข้าวกำ
ถามมันมีค่าไหม ค่าเดี๋ยวนี้ไม่ได้ถามของค่า
มีข้าวหมากขนมหวาน นมตาล นี่โอ้เห็ดกระด้างหน่อย แกงใส่ผักหวานนี่มีมีมีผักหวานผักติ้วมีเครื่องครบเลย
จะอาบแล้วอยากมาไปลูก ไม่หน่อย
แกงขี้เหล็ก หอมห่วยห่วย
ไส้กรอกค่ะไส้กรอกไม่มีแดดค่ะเมื่อวานฝนตกค่ะ
หัว หัวผักหัวหยังแต่บ้านเฮาแท้ๆเลยเด้อครับเด้อ นี่ หางวัวโอ้หาง หางละสองร้อย เอาไปซุป ไปซุป อันนี้ร้อยห้าสิบ หาง
ป้าแดงเป็นอา
อ๋อ หางใหญ่ๆเลยครับหางใหญ่ๆเลยครับหาง
จะเป็นหมายเลขบัญชี ได้ไหมลูก
อู้ขาอ่อน
อ่าอันนี้ของไทย
ข้าวอ่อนกำเท่าไหร่แม่
สิบห้าบาทค่ะ
เอาให้สักสองกำนะครับ
มาเลยค่ะเดี๋ยวมาพี่เลยนะมาพี่เลย
โอ้งามดีครับนี่เลยครับเด้อข้าวอ่อนไปกินกับแก้วปลาแดก
นะ แงนมันบ่ดำจนเกินไปไปโลดเอาอันนี้สามสิบบาทของไผ่เนาะ
ผัก ผักน้ำก็มี นี่ครับเดี๋ยวผมเอาให้เดี๋ยวผมให้มีแก้วปั๊มแก้วเดี๋ยวผมเอาให้แป๊บนึง มีหมากมีผู้น้ำ ครับอืม
หาได้เมียสั่งก่อนไหม
เออ
ข้าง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 นอกมันมีติเป็ดอ่ะ ไปเห็นแต่ ฮะ
มีเป็ดไก่อู้ปลาไหล
อ๋อเบิ่งน้ำใหม่กันไปเห็นแต่ข้างในดิเป็ดอ่ะ
ปลาไหลก็มีนะครับปลาไหลมีตัวใหญ่ เฮ็ดแล้วก็มี
ไหลไก่บ้านโอนาผักแว่นผักก้านจองกันเลยจ้า
ไก่บ้านอืม ไก่ บักเผาวเขาปอกมาไว้จังซี่เลยครับมีทุกอย่างบักกวดบักเผาวกล้วย หอมผัก หลากหลายนานาชนิด ครับ โอ้ผักงามๆปลาขาวปลาซอย เป็นปลาขาวปลาซอย
มันไข่ความไข่มันอันนี้ก็สองร้อยเจ๊กด
ปลากด
กดก็โลละสองร้อย
อืมปลากดโลละสองร้อยปลาขาวซอยบ่นี่
สามร้อยร้อยกว่าบาทจ้ะ
ขาวหน่อยครับร้อยกว่าบาท
โอ้ยมือเสียเจ็บ
ปลากดโอ้ไปหมกแซ่บ ผักขี้เหล็กผักขา
ปลาอย่างปลาแย่ง
ปลากระแยงครับ ปลายามตรงมาเลยเด้อครับของปลาของแท้ครับของปลาของแท้ ของปลาของแท้เลยครับ
ขายเป็นโลจะโลสามร้อย
โลสามร้อย
เอาไปปล่อยเขาไหม
สำหรับพ่อค้าแม่ค้านะครับจะต้องให้เดินไม่ได้นะครับ
นี่ไปปล่อย
ด้านในก็ต้องช่วยกันนะครับพ่อค้าแม่ค้านะครับ
นี่ครับ โอ้บักแข่ง แข่งคืองามเนี่ย <laughs> ครับสิบบาท <laughs> ผักครับ นี่ครับ ผักบ้านๆเลยนะครับ โอ้ ผักบักกอก กล้วย เป็นผักแบบชาวบ้านเขาออกมาขายเนี่ยครับเด้อบ่บ่แม่นเป็นผักตลาดเด้อ ผักชาวบ้านเขาปลูกเองเฮ็ดเอง เอามาขาย โอ้ต้นไม้ก็มี
เลี้ยงปลาปลาหางนกยูงปลาเงินปลาทองมันหายหมดไม่รู้มันหายไปไหน
โอ้หนูครับนี่หนูหนูตัวใหญ่ๆเลยครับ
หนู
หนูหนูก็มีเป็ด เป็ดก็ตัวใหญ่ๆ ครับของเก่าของป่าเฮา
ขอบคุณนะคะ
ของ ป่าโอ้ ของป่าของหยัง เป็นผักมาจากบ้านครับ บักหอยก็หลาย บักหอยก็มี โลละห้าสิบบาทครับหอย
เนี่ย หอยอ่ะ
หอยหอยโลละห้าสิบปลาโดก็มีปลาโด <laughs> นี่ครับ เป็นนกนกก็มีกบ ปลากระแยง หนู ขออนุญาตนะครับ ครับ ครับของปลาของปลาของบ้านเฮานะครับ หอยถุงละห้าสิบ ไปก้อยไปย่ำ หอย
แม่นั่งนี่ไหม
หอยดักแด้จิลิดจิ
ที่โกงไข่
จิลิด จิโป่งไข่ครับถุงละแล้วเปิ้นขายถุงละห้าสิบก็มีถุงละร้อยก็มีเด้อครับเด้อ
ไก่บ้านจ้าตามราคาเลยจ้า
ได้ โอ๊ยโทษโทษโทษครับ
เอานี่ย้ายกิโลนี่
วัดละวัน กินมานอกอย่ารอดกิโลสามบาท
เห็ดเห็ดกระด้างก็มี มันแก้วโลละยี่สิบห้าบาท ขะเมาขะเมาก็มี ขีดละยี่สิบบาทเด้อครับเด้อ มะม่วงหน่อย ตัว มันเป็นผัก ดอกอีหยังนะครับเพิ่นเอิ้นดอกหยังดอกขิงบ่ ยี่สิบบาท ผมก็จ้องเบิ่งกับดอกขิงนะครับยี่สิบบาทเพิ่นขาย <laughs> หน่อไม้ก็มีครับหน่อไม้มาจากบ้านเฮานี่หน่อไม้ดอกกระเจียว
โอ้ยตัวมาใส่เดี๋ยวนี่มาได้เหรอ ไปนี่เราไปเลย
นี่ผัก ผักขี้เหล็กนี่เก็บดิบๆเลยนี่หน่อไม้ก็หักมาจากหน้าเขาเลย โอ้ อีปูอีปูกวางเท่าไหร่นี่ครับ
ห้าสิบบาท
อีปูเอาผมจะกวางเนี่ย
ไม่ยี่สิบป่ะ
เอาตัวใหญ่นี่เด้อ
ไม่ยี่สิบไหมไม่ห้าสิบไหม
กวางนี่ครับเพิ่นปิ้งเพิ่นจี้ไว้จังซี่เลยครับ เพิ่นปิ้งเพิ่นจี้ไว้ให้กินเลย โอ้ เบิ่งเด้อครับเบิ่ง
เอาเปล่า
เตาก็มี เตาอีปู ปิ้งทวนทวนอยู่เลยครับ